คำว่าเขาจะพึงถางชัฏนี้ได้คำว่า เขาเขาก็คือภิกษุนะ คือผู้ที่เห็นภายในสังสารวัฏเนี่ยนะ ถึงพร้อมด้วยธรรมะหกอย่าง มีคุณธรรมหกอย่างจึงจะถางชัฏนี้ได้ ธรรมะหกอย่างคือศีลหนึ่งศีลสองสมาธิ ปัญญาอีกสามคือ สหชาติกะปัญญาปัญญาแรกเกิดเลย สองวิปัสสนาปัญญาสาม ปริหาริกะปัญญาปัญญาในการบริหารน่ะนะ แล้วก็มีสมาธิและมีความเพียรน่ะนะมีคุณธรรมหกอย่างจึงจะสามารถถางชัฏนี้ได้ ถ้าคุณธรรมทั้งหกอย่างไม่บริบูรณ์ถางชัฏไม่ได้ ท่านอุปมาว่าบุรุษยืนบนแผ่นดิน พึงยกศาตราที่ลับดีแล้วขึ้นถางกอไผ่ใหญ่ได้ ชื่อแม้ฉันใด ภิกษุ ภิกษุคือผู้เห็นภายในสังสารวัฏเนี่ยนะยืนอยู่บน พื้นดินคือศีล พึงใช้มือ คือปาริหาริกะปัญญาปัญญาในการบริหารเนี่ยนะ ที่หรือว่าอันกำลังอะนะ คือความเพียรประคองไว้แล้ว ก็คือมีวิริยะอุปถัมภ์ปัญญานั่นแหละ ยกศาสตราคือวิปัสสนาปัญญาซึ่งรับได้ดีแล้วบนหินคือสมาธิ ถางถางคือตัด ได้แก่ทำลายซึ่งชัฏคือตัณหาที่ตกไปในสันดานของตนนั้นแม้ทั้งหมดได้ฉันนั้นเหมือนกัน ในขณะแห่งมรรคภิกษุนี้ชื่อว่ากำลังถางซึ่งชัฏนั้นอริยมรรคเกิดขึ้นขณะใดถางขณะนั้น ขณะแห่งผลชื่อว่าถางชัฏเรียบร้อยแล้วนั่นอรหัตผลนั่นแหละถางเสร็จเรียบร้อย